สวัสดีค่ะ นิดเบญจรัตน์จงจำรัดพันธ์นะคะ เป็นนักจิตวิทยาค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะรู้จักก็คือเป็น TikToker ชื่อว่านิโตะจังสาวเสิร์ฟอนิเมะค่ะ นิโตะนิโตะบีมค่ะสำหรับคำถามที่อยากให้น้องๆถามตัวเองในช่วงวัยนี้จริงๆพี่มี2คำถามค่ะคำถามแรกคือเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรนะคะ กับอีกคำถามหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเหมือนเราจะชอบอะไรค่ะ เพราะพี่นิดเชื่อว่าในช่วงวัยของน้องๆที่พี่นิดก็เคยเป็นมาเนี่ยมันคือช่วงวัยที่เราแบบว่าต้องค้นหาตัวเอง และพี่คิดว่าการที่เราเข้าใจตัวเองอะค่ะมันมี2ข้อที่เราต้องเข้าใจตัวเอง ข้อแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราไม่ชอบอะไรเพื่อจะได้ตัด choice กับอีกข้อหนึ่งคือเราต้องหาสิ่งที่เราชอบค่ะอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่พี่อยากจะชวนน้องๆนะคะ ลองมาหาคำตอบกับตัวเองดูค่ะ เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ จริงๆ พี่คิดว่าสิ่งสำคัญในวันนี้คือการออกไปใช้ชีวิตค่ะ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราอยู่ในเรียกว่าอยู่ในระบบการเรียนอะเราจะโฟกัสที่เรื่องเรียนเพราะมันมีการสอบตลอดเวลาถูกไหมคะ แต่พี่คิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราลืมออกไปใช้ชีวิตอะบางครั้งเราอาจจะไม่ค้นพบตัวเอง เพราะพี่อะก็เป็นทั้งเด็กเรียนแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมค่ะ และการที่พี่เป็นเด็กกิจกรรมเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันทำให้เราเหมือนเจอตัวเองมากขึ้นว่า ฉันไม่ชอบสิ่งนี้หรอกแต่ฉันชอบสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะพี่อยากชวนน้องๆทุกคนนะคะ ลองเรียกว่าลองออกไปค้นหาชีวิตแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมเรื่องเรียนนะคะ อันนี้คือฝากเอาไว้เลยค่ะ <laughs> เวลาขาดแรงบันดาลหมดไฟใช่ไหมจริงๆตอนแรกจะตั้งคำถามกับตัวเองไม่ได้ค่ะเพราะว่าแบบว่า fail มากร้องไห้หนักมากก็จะกิ้งกิ้งไปหาเพื่อนๆหรือกิ้งกิ้งไปหาคนที่แบบว่าเราสนิทค่ะแบบว่าเหมือนแบบไปขอกำลังใจนิดนึงอันนี้เป็นวิธีแรกที่ทำส่วนวิธีที่สองคือดูอนิเมะค่ะเพราะว่าบางทีอนิเมะมันก็มีคำเท่ๆที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเกิดความฮึดสู้และสิ่งที่สามค่ะค่อยมาคุยกับตัวเองว่าเป็นการถามกับตัวเองดีกว่าค่ะว่าเป็นการ recheck ว่าเรายังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าใช่หรือเปล่าเป็นสิ่งที่เราอยากไปต่อหรือเปล่าแล้วถ้าพอเราคิดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราได้คำตอบว่าใช่เราก็ไปต่อแต่เราก็จะถามตัวเองว่าทำยังไงล่ะที่จะทำให้เราสามารถพิชิตสิ่งที่เราอยากจะได้เพราะการที่เราล้มเหลวมันแปลว่าเราขาดอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเติมอะไรบางอย่างเพื่อให้เราพิชิตฝันค่ะแต่ว่าบางครั้งคำตอบมันก็อาจจะบอกว่าแบบคิดไปคิดมามันไม่ใช่แล้วอะถ้าหากเรารู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็แค่ค้นหาตัวเองว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่สำหรับตัวเองค่ะ จริงๆคำถามข้อนี้ยากพี่ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ใช้ถามกับตัวเองละกันว่าเรารู้สึกชอบสิ่งสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าเราลองจินตนาการว่าเราเห็นภาพตัวเองอะเป็นอย่างในอนาคตค่ะพี่ว่าสิ่งนี้สำคัญในเรื่องของจินตนาการว่าอย่างพี่อะพี่ก็จะแบบโฟกัสว่าเฮ้ยตอนที่ฉันเป็นนักจิตวิทยาหน้าตาที่ฉันอยากจะเป็นมันเป็นแบบไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราจินตนาการแล้วเราอินกับมันนะแปลว่าเรามี passion ใช่ไหมคะอ่ะพี่รู้สึกว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรอยากให้เราลองมอง passion ของตัวเองก่อนว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง passion แต่ละคนมันอาจจะแบบมากน้อยแตกต่างกันนะพี่เลยรู้สึกว่ามี passion ก้อนหนึ่งกับอีกอันนึงที่ตัดสินใจคืออาจจะเรื่องในเรื่องของความเหมาะสมหรือเรารู้สึกว่ามันอาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าพี่เชื่อว่ากว่าที่เราจะค้นเจอตัวเองอะค่ะมันต้องใช้เวลาขนาดพี่มาเจอตัวเองก็เจอตัวเองแบบชัดแบบแน่นอนจริงแท้ 100% อะก็เกือบ30เพราะฉะนั้นอยากให้เราค่ะค่อยๆเดินทางตามหาตัวเองนะคะ